เอาเลยครับท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็น map อีก map หนึ่งนะครับผมที่เป็นแนวการต่อสู้ที่เล่นเอาเพลินๆได้นะครับผมแต่ว่าถ้าสมมติเราเล่นคนเดียวเนี่ยก็อาจจะหัวร้อนง่ายหน่อยนะครับ map นี้เนี่ยผมนิยมเล่นกับเพื่อนนะครับเพราะว่ามันจะสนุกมากๆนะถ้าเราได้เล่นกับเพื่อนนั่นเองนะครับท่านผู้ชมทางด้านของ map นี้เนี่ยผมได้เปิดมาตอนเมื่อคืนก็คือเมื่อคืนอ่ะเปิดมานี่ครับผมก็ map นี้เนี่ยผมเป็น map ที่ชื่อว่า Jump Star นั่นเองนะครับผมนั่นแหละท่านผู้ชมใครที่รับชมรับฟังคลิปนี้อยู่นะครับผมฝากลงไปกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่าในตัวเกมนี้เนี่ยมีอะไรให้เราได้ทำได้ลองเล่นบ้างนั่นเองนะครับท่านผู้ชมเข้ามาที่อย่างแรกเลยนะครับผมก็คือการใส่โค้ดนะครับซึ่งการใส่โค้ดเนี่ยเราเราจะต้อง join group ก่อนนั่นเองนะครับท่านผู้ชมโค้ดเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างแล้วกันนะครับผมใครที่อยากได้โค้ดไปก๊อปมาใส่ได้เลยนะครับซึ่งโค้ดนี้เนี่ยผมจะได้ พันห้าร้อย เพชรนั่นเองนะครับโอเคหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะให้เราเลือกตัวละครนะครับผมหลังจากที่เราเลือกตัวละครเนี่ยเลือกเอานะว่าเราจะ main ตัวไหนนะครับผมมันก็จะมีอยู่ประมาณสามสายนั่นแหละสองสายสามสายเป็นสายแท้งเป็นสายโจมตีระยะใกล้แล้วก็เป็นการโจมตีระยะไกลนั่นเองนะครับท่านผู้ชมใครที่ชอบสายไหนก็เล่นสายนั้นไปแล้วกันนะครับซึ่งแต่ละตัวเนี่ยจะมี skill ที่แตกต่างกันไปนะครับผมจะมีระดับหลายระดับด้วยนั่นเองนะครับจะมี Legend มี Mythic แล้วก็มี Epic มี Rare นะครับผมประมาณนี้พวก tier list ผมยังไม่แน่ใจนะครับผมเดี๋ยวค่อยไปดูกันที่หลังแล้วกันในส่วนของ tier list นะครับผมว่าตัวไหนเก่งไม่เก่งเนาะเดี๋ยวมาอธิบายกันก่อนเลยดีกว่านะครับสำหรับเจ้าพวกตัวพวกนี้นะครับผมเราเนี่ยยิ่งเรา up level มันเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งเก่งขึ้นมากเท่านั้นนั่นเองนะครับท่านผู้ชมซึ่งของในการอัพเนี่ยเราจะต้องใช้ไอ้ก้อนกลมๆมีดาวเนี่ยเออแล้วก็ใช้ตังค์นะครับผมสองตัวเนี้ยเราสามารถหาได้จาก quest นะครับผมแล้วก็การมาสุ่มที่ตู้ summon นั่นเองนะครับเราสามารถเข้าไปดูได้นะผมว่า rate ออกเนี่ยมันอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่เห็นไหมก็ดูเอานะครับซึ่งตู้มันจะรีทุกๆสิบห้านาทีนะครับผมแล้วก็จะมีพวกโปรไฟล์พวกปาร์ตี้นะครับผมซึ่งระบบการเล่นของเกมนี้เนี่ยก็คือเราต้องอินไว้คนก่อนนั่นเองนะครับซึ่งอินไว้สูงสุดได้ที่ห้าผู้เล่นนั่นเองนะครับพอเราอินไว้เนี่ยหัวห้องเนี่ยผมจะอยู่บนสุดซึ่งจะเป็นคนคุมห้องทั้งหมดเลยนะครับผมว่าเราจะเล่นโหมดไหนบ้างอะไรอย่างนี้นะครับเจ้าตัวด่านหรือว่าตัวโหมดเนี่ยมันก็จะมีแตกต่างกันไปเรื่อยๆนะครับซึ่งตัวโหมดก็จะรีทุกๆหนึ่งชั่วโมงครึ่งน่าจะประมาณนี้นะครับแล้วก็มันจะมีบอกนะครับผมว่าแบบนี้เนี่ยได้ทำการ active อยู่กี่คนนั่นเองนะครับท่านผู้ชมเนี่ยอย่างอันนี้ก็สี่สิบสาม หกสิบสองอะไรเงี้ยคนเล่นอันไหนกันก็กดเข้าไปแบบนั้นเนี่ยผมก็จะเจอห้องไวมากขึ้นนั่นเองนะครับท่านผู้ชมในส่วนต่อมานะครับผมก็จะมีโซน เอ เอฟ เค นู่นนี่นั่นนะครับผมมีโหมดให้ทดลองด้วยนะครับว่าตัวนี้เล่นยังไงตัวนี้เล่นยังไงอ่ะแล้วก็ตรงนี้นะผม like group เพื่อรับ reward ครับผมก็ไปกดไลค์นะครับแล้วก็อยู่ในกลุ่มเราก็จะได้รับ reward นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวมาระบบรับ quest ก่อนดีกว่านะครับอันนี้ก็เป็นพวก Star Pass นะผมมารับได้ใครที่เติมก็จะได้ skin เนาะระบบ quest นะครับผมจะมีอยู่สามโหมดนะครับผมก็จะเป็นโหมด Daily นั่นเองนะครับมีโหมด Weekly มีโหมด Quickly นะครับ แล้วก็จะมี Star Pass นะครับ ส่วนของ Star Pass ก็อย่างเมื่อกี้เลยนะที่ผมเปิดให้ดูก่อนหน้านี้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นอันที่ได้เพชรนะครับ ถ้าสมมติเนี่ยเราคิดว่าอันไหนเราเราไม่สามารถทำได้เรากดคลิกขวาแล้วก็กดเออกดกดคลิกซ้ายกดคลิกอะแล้วก็รีนะครับ มันก็จะเปลี่ยน quest ไปเรื่อยๆ แล้วก็หา quest ที่เราต้องการนะครับผมแล้วลงไปเล่น quest นั้นนะครับให้เสร็จเราก็จะได้เพชรมาทำการ summon summon นะครับผมลองสุ่มให้ดู ไม่ได้สักทีอะตัว legend อะขอได้ไหมตัว legend อะสักตัวได้ไหม ไม่มาสักตัวเลยเนี่ยผมไม่ชอบระบบการสุ่มที่สุดในโลกเลย ถ้าใครไม่ได้ตัวก็คือไม่ได้ตัวเลย กูเล่นมาขนาดนี้กูยังไม่ได้ตัวเลย เนี่ยมึงดูดิ ดูคนอื่น เนี่ยโกโจเนี่ย โอ้โหคามาโดะทันจิโร่นี่ ผมยังไม่ได้สักตัวเลย ระดับที่เป็น epic ผมก็ยังไม่ได้เลยนะเว้ย เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในเพจแล้วกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่านะจ๊ะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปรับชมกันเนี่ยก็ต้องบอกก่อนนะครับผมว่าร้านที่ทำการสนับสนุนเรามาถึงตอนนี้เนี่ยก็คือร้าน STARBUX นั่นเองนะครับผมบริการกด game pass ในราคาที่ถูกมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น gift game pass หรือว่า gift card หรือว่า Robux ในราคาที่ถูกมีแน่นอนนะครับผมซึ่งทางร้านเนี่ยมีทั้งทางเว็บไซต์แล้วก็ทางเพจด้วยนะครับใครที่สะดวกทางไหนเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้าไปทางนั้นได้เลยนะครับผมรับประกันแน่นอนครับผมว่าร้านนี้เนี่ยกดให้ทุก map ภายในราคาถูกแน่นอนครับผมอ่าเดี๋ยวผมลองเข้าไปเล่นให้ดูนะอ่าเดี๋ยวผมจะเริ่มในโหมดนี้แล้วกันนะครับผมโหมดห้าห้าผมเป็นตัว main นารูโตะนะครับซาสึเกะนารูโตะก็จะมีหน้าโหลดนะครับผมบางทีอาจจะโหลดนานหน่อยนะครับผมก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมมันเป็น map ของเซิร์ฟเวอร์ของอเมริกานะครับผมมันก็เลยค่อนข้างที่จะ ping โดยประมาณนะครับ มาเข้ามาใน map แล้วนะครับท่านผู้ชมอุซุมากินารูโตะถ้ามาแล้วแต่ผมยังไม่ได้เลยเลย ก็จะมีการเช็คพุ่มนะครับผมเป็นแนวการเล่นที่ต้องใช้ความคิดนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลอดนะครับผมสำหรับตัว carry เนาะไม่สำหรับตัว carry มันมีทุกตัว ซึ่งเกมนี้ก็ต้องดักตีในพุ่มนะครับผมสำหรับตัวที่เป็นตัวตีระยะใกล้เนาะสำหรับในโหมดนี้นะครับผมจะเป็นโหมดการแย่งเพชรนั่นเองนะครับคือเราจะต้องเก็บเพชรให้ได้เยอะที่สุดแล้วก็ถ้าสมมติเราอยู่นิ่งๆในในป่าหรือว่าไม่ทำการโจมตีใครเนี่ยเลือดเราก็จะรีเรื่อยๆนะครับผมเป็นตัวต่อครับผมทำได้เต็มที่ผมได้แค่นี้นะครับผมไม่สามารถยึดครองใครไว้ได้บานมึงแน่พี่น้องเออก็มีการเก็บ skill Lord ultimate ไปด้วยนะครับผมแตกหนึ่งเพื่อนปั๊บไม่โดนใครเลยพลาดพลาดพลาดแตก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 สวยสวยสวยยึดยึดฝั่งขวาไปยึดฝั่งขวาไปชิวๆพวกเราก็หน้าที่ของเราก็เช็คพุ่มนะครับผมสำหรับหน้าที่ระยะใกล้ตัวระยะใกล้เนี่ยก็เป็นตัวที่ดักป่าอย่างเดียวเนาะเราต้องเช็คดีๆซึ่งเกมนี้นะผมการอัพตัวเนี่ยมีผลสูงมากๆเลยนะครับตาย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 ปั๊บ พอดียังไม่โดนอีกแล้วจะบ้าตายอะไรวัน ผมได้แค่ skill ช่วยเพื่อน จากระยะไกลนะครับระยะไกลผมไม่ได้จริงอโนโตะผมไม่ชอบตรง skill F ธรรมดามันเล่นยากมากเลย เราต้องคุมโซนต้องคุมโซนเดี๋ยวผมถือให้ จริงๆนะถ้าสมมติเราจะเล่นจริงๆเนี่ยเราควรให้ carry ถือนะครับผมไว้ด้านหลังเนาะ ก็ ตัวไกลๆเขาอยู่กัน ไปปู้ตูม ตาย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  สวย ได้เป็นคืนโหดจัด ต้องไปช่วยเพื่อนต้องไปช่วยเพื่อนต้องไปช่วยเพื่อน อุ้ยตัวตึงจัดตัวตึงจัดเรา ตัวตึงจัดเราตัวตึงจัดเราโอ้โหตัวตึงจัดเลยเรา ไม่รู้ว่าผมสายตอดผมสายตอดเปี้ยงสวยชนะ เอ้ย ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่อะครับนี่ก็จะเป็นพวกสกอร์นะครับผมที่เราทำได้เนาะ เนี่ยดูไหมเล่น carry ไม่จำเป็นต้องฆ่าใครเยอะ damage เท่าไหร่มาใหม่ดิ สี่หมื่นตึงๆอะครับก็จะมีระบบประมาณนี้นะครับผมใครที่เล่นจบแล้วเนี่ยอยากเล่นต่อก็กดนี้ได้เลยแต่ว่าถ้าใครอยากออกไปเนี่ยก็กดออกไปนะครับ มันก็จะเด้งมาหน้าล็อบบี้ให้นั่นเองนะครับผมท่านผู้ชม เอ้ยฝั่งหนูก็มีการ์ดว่ะไอ้เหี้ยมีไอ้นี่ด้วย
กินด้วย
มี มีใครวะไอ้รีเจนอะ มาแล้ววะ ดักพุ่มนะดักพุ่มนะระวังโดนตุ๋ยโอ้ เฮ้ยมันเอากูช่วยช่วย เพื่อนกูมานะ เพื่อนกูมานะ มีไอ้นี่ด้วยมีแวมไพร์ด้วยทีมมันอะแต่ว่าแวมไพร์มันยังไม่ได้อัพว่ะ โดนกูต่อยโดนกูต่อย แวมไพร์ขี้โกงอ่ะไอ้เหี้ยไปแล้วสวยสินสวยโอ้ยกลับบ้านนะครับกลับบ้านเราดีกว่าเดี๋ยวกูรอซ้อนเดี๋ยวรอซ้อนอิตาโดริอ่ะอู้โคตรแรงอ่ะ <laughs> ทีเดียวทีเดียวนะโดนช่วยกูทีเดียวนะ
เออมา
อืมเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเจ็บกูเจ็บแหละ
เวลสองเอง
เฮ้ยอะไรกูเจ็บ
เอออุ้ยซาสึเกะซาสึเกะ กาเมกาเม ฮ่า อุ้ย timing โหดจัด
ไอ้เหี้ย
timing โหดจัด
กันดูโกงยังวะ
timing โหดจัดเดี๋ยวเราชนะแล้วเว้ยน้อง รอรอดักในพุ่ม กูฟอเรนติโน่เฮียกูวูคองดักเลย เฮ้ยฝั่งขวาฝั่งขวาไปฝั่งขวาไหม
เฮ้ยทำไมมันฉีดได้สองรอบวะ
เฮ้ยใครตาย สวยสวยได้คืน อุ้ย อุ้ยเพชรอุ้ย
เพชรเราเพชรเพชรเพชรฝั่งนู้นศูนย์
เราโหดนะรอบนี้เราเจอคนดีเว้ย เนี่ยเรารอเลยเรายันรอเลยแต่ถ้าเราห้าวก็ตีแม่ง กลัวเลย
หมุดหมุดลูกค้างลูกค้าง
ทำไมการ์ดมันดูดีจังวะ การ์ดระดับอะไร legend ป่ะ
ถูกมากเลย แรงมากเลย
เจ๋งว่ะชนะว่ะ win อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับผมท่านผู้ชมที่เป็นด่านหนึ่งนะครับผมเป็นเก็บเพชรนะครับผมใครครบตามที่มันกำหนดให้เนี่ยแล้วก็จะชนะนั่นเองนะครับผม ซึ่งก็จะมีหลายด่านให้เราได้เลือกเล่นเออใช่แต่ว่าเดี๋ยวจะไปทำคลิปสรุปอีกทีแล้วกันนะอันนี้ก็มาโชว์ตัวเกมนะครับผมว่ามันเนี่ยมีระบบการเล่นยังไงบ้างนั่นเองนะครับตัวเกมก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอหน้าเนี่ยอยากให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับแบบนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะผมใต้ล่าง description เลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยอาจจะพาเพื่อนมาเล่นนะครับผมแล้วมาดู reaction กันว่าแบบนี้เนี่ยมันตึงขนาดไหนนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่รับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายคลิปแบบนี้นะครับผมก็ เอาเป็นว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอลาไปก่อนนะครับ see you again next time บ๊ายบายครับผม